ช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนดอกไม้แล้วก็สวนบอนนะคะ วันนี้ดอกไม้ก็ออกเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกบ่อยมากค่ะ นี่ก็คือต้นดอกดาวกระจายนะคะ อยู่ข้างบ้านแล้วก็มีต้นทุเรียนหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะชมสวนบอนเนาะ นี่ก็คือต้นบอนต่างๆนะคะเพื่อนๆ ก็กำลังจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ สวยมากค่ะวันนี้อากาศก็ดีมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ เอ่อ ร่มรื่นมากนะคะ วันนี้ดอกไม้ก็สวย อันนี้ก็คือต้นนกน้อยนำโชคนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะพาเพื่อนชมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ ต้นบอน แล้วก็ต้นน้อยหน่าหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะเพื่อนๆ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ Laksamon ด้วยนะจ๊ะ